ความสตรอเบอรี่นี่
เย้ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนซันเลิฟนะคะซันเลิฟ Official นะคะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะซันอยู่ที่นี่เลย Yimmy Factory นะคะ ถ้าอ่านชื่อไม่ผิดนะคะ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันค่ะ
เพื่อนๆคะและนี่คือบริเวณหน้าร้านนะคะของ Yimmy Factory นะคะ ร้านอยู่อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทนะคะ และพอซันได้เข้าไปนะคะ ทุกคนคือกลิ่นของร้านหอมมากนะคะ ทุกคนแล้วก็มีการตกแต่งโดยใช้ผลไม้สดนะคะ แบบประทับใจนะคะ สวยมากนะคะ น่ารักมากนะคะ แล้วก็มีเก้าอี้แบบว่าน่ารักน่ารักนะคะ แบบเยอะเลยนะคะ เหมาะกับการถ่ายรูปนะคะ แบบมาคาเฟ่ก็แบบได้หลายมุมนะคะ ได้หลายช็อตเลยนะคะ นี่เก้าอี้ก็แบบน่ารักมากนะคะ แบบมีความเป็นไทยจีนผสมอยู่นะคะ ก็น่ารักมากเลยค่ะ นี่คือมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ ทุกคนใช้แต่งร้านน่ารักมากนะคะซันชอบมากนะคะ และด้านข้างนะคะ ก็คือเป็นต้นหญ้าริมทางนะคะ ทุกคนมาใช้ตกแต่งคือซันว่ามันเก๋
ทุกคนคะและอันนี้นะคะมาแล้วนะคะ เมนูนี้นะคะชื่อว่า Strawberry Smoothie นะคะ ตัวนี้จากร้าน Yimmy Factory นะคะ ร้านอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทนะคะ มาในราคา 75 บาทค่ะทุกคน ก็สดๆเลย นี่สตรอเบอรี่น่าทานมากนะ ชิ้นใหญ่มากด้วย นี่ เดี๋ยวไปชิมกันเลยดีกว่า นี่ความสตรอเบอรี่ นี่ สดชื่นมาก
และนี้นะคะซันก็ลองแบบดูจากด้านล่างนะคะ ที่มีสตรอเบอรี่อยู่นะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ทุกคนก็คือ texture อร่อยเหมือนกันนะคะ แบบผสมกันนี่คืออร่อยมากนะคะ แบบทั้งแก้วเนี่ยคือคุ้มมากค่ะ แก้วใหญ่มากนะคะทุกคนในราคา 75 บาทค่ะ และอัปเดตเมนูอื่นๆบน Facebook ของทางร้านได้เลยค่ะ และยังมีเบเกอรี่นะคะโฮมเมดทำเองจากทางร้านด้วยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ พบกับทริปซันครั้งหน้าค่ะ บน YouTube ขอบคุณค่ะทุกคน